เจียผม
ผม แล้วตาล่ะลูกตาอยู่ไหน
เจียจา
เก่งลูกแล้วจมูกอะลูก
เจียนี
เก่งลูกแล้วปากหนูอยู่ไหน
เจียบน
แล้วแก้มมาลูกแก้มอยู่ไหน
เจียกาม
เก่งลูกแล้วหูอะลูกหูอยู่ไหน
เจียเอีย
เก่งลูกแล้วนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้ง
เจียเนวง
นิ้วชี้อะลูกนิ้วชี้
เจียนีจี
นิ้วกลางอะลูก
เจียเนวัง
นิ้วนางอยู่ไหน
เจียนีนาง
นิ้วก้อยอะลูก
นี่ก้ายไอ
เก่งลูกหนูร้องเพลงช้างให้แม่ฟังได้ไหม
ช้างช้างช้าง
แล้วเป็ดล่ะลูกก้าบก้าบก้าบ
ก้าก้าก้า
เป็ดอาบน้ำในคลอง
โค
ตา แล้วร้องเพลงนี้ได้ไหม Twinkle
ทวิงกะ
Twinkle Twinkle
วันนี้
Camilla บอกสวัสดีค่ะสิลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ บอกสิลูก
จีกา
bye bye ด้วย bye bye แม่ก่อน
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บยังไงลูก ส่งจุ๊บ
มา